คือมันได้ตังค์ก็ เล่นอยู่แล้ว Facebook กันเล่นอยู่แล้วเบิ่งเขาเก็บเฮ็ดกับเบิ่งอยู่แล้วเป็นหยังคือว่าถ่ายแล้วอยากรู้ว่าเราเหมาะกับคลิปไหนเราก็ถ่ายเรื่อยๆดูคลิปไหนวิวเยอะ เราก็แสดงว่าแนวทางเราคอนเทนต์เราน่าจะไปทางนั้นบางคนก็ โอ้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลองหาวิธีเบิ่งศึกษาเบิ่งนะครับ ให้ได้เงินอาจารย์เป็นห่วงลูกศิษย์อย่ามาจอบเล่นตะเลข <laughs> ให้หาเงินจากเลี้ยวนี่เอามาซื้อเลข <laughs> เนาะ ว่ามันจังว่าเด่นลักเงินผัวซื้อนะ เลิศนะเนาะ <laughs> คือแต่ว่าคลิปที่ปังไวก็จะคลิปขอพรอย่างเงี้ยจะขึ้นไวคลิป เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคลิปอะไรที่น่าสงสารคลิปแบบนี้จะขึ้นไวนะ คลิปนั้นคลิปร้องไทยเมืองไทยไปโหลดเดี๋ยวไทยยังไทยโหลดนาทีเดียวนึงบอกไปโหลดนาทีครึ่ง นะครับ ได้เงินมากนี่ด้วยออกพอดีมันออกทุกวันที่20เนี่ยวันที่1ก็ซื้อเลขใช่ไหมเฮาเอ้ยเนาะ ยังมาล่ะ คือมันเป็นบางถ้าทำแล้วช่องมันเกิดมันติดตลาดก็จะเป็นรายได้หลักไปเลยนะครับ เนาะหัดดูนะครับตอนแรกไปตั้งค่าเป็นโหมดมืออาชีพใน YouTube มีถ้าเราไม่เข้าใจเราพิมพ์ใน YouTube ว่าวิธีสร้างรายได้จากเรียว REELS เนี่ย นะ มันจะมีคนสอนเราก็ไปตั้งใจฟัง ไม่มีใครอย่าไปบอกว่าทำไม่ได้ทุกคนทำได้เล่นเฟซยังเล่นเป็นเลยเนี่ยเบิ้งอาจารย์ไล่สดนี่ยังเฮ็ดเป็นเลยซื้อเลขพันซื้อเป็นนะครับบางคนว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกบัดซื้อเลขคือเก่งเนี่ยนะแม่ <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งครับลองเฮ็ดเบิ่ง นะ อยากบูชาท้าวเวสตั้งหน้ารถเป็นแสนหมดแล้วพี่ออฟอยากได้ธูปหนึ่งว่าอ่ะอันนี้399ครับให้ไปหมดนี่เลยนะครับปู่เวสนะเอาไปตั้งหน้ารถไปตั้งบูชาได้นะครับนี่บอกไปเลยว่าองค์นี้สวย399ครับปู่เวสชุดตั้งหน้ารถนะครับตั้งไหนก็ได้แต่อาจารย์เรียกตั้งหน้ารถเฉยๆนะครับอันนี้399ธูปหนึ่งห่อธูปหนึ่งห่อ199ครับผมได้เข้ากลุ่ม VP ถ้าน้ำปลาร้าจัดโปร3ขวด180ลังหนึ่งปกติ470เอาแค่400พอได้เข้ากลุ่มเหมือนกันครับถึงวันที่20นะขอบคุณที่แนะนำค่ะ เมื่อเช้าตักบาตรให้อาจารย์นะขอบคุณพี่ณัฐมนต์อนุโมทนาบุญด้วยเนาะนะครับพิมพ์มาว่าสนใจหรือว่า add ไลน์มาเลยพิมพ์สนใจดูจะได้ เด้งไลน์ขึ้นเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันสิได้ เข้าไปบูชาโอนเงินแจ้งสลิปไปเลยแอดมินกำลังไล่ตอบเด้อพี่น้อง เอา คนที่อาจารย์รู้จักนี่แกก็ทำนะแกจนออกรถป้ายแดงหุ่นละ ออกรถป้ายแดงย้อนรายได้จากนี่แหละจาก Facebook จากหยังนี่แหละลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บุญวันนี้ไปมากับเห็นอาจารย์ไหม เห็นอาจารย์อยู่แม่นบ่ขอบคุณครับ เนาะ ของพี่ออฟนี่ละถ่ายดีอยู่แต่ว่าอย่าเว้นพี่ออฟถ่ายดูดู ถ้าพี่ออฟตั้งใจถ่ายทุกวันทุกวันวันละ3คลิปอ่ะผมขอแค่นี้แหละวันละ3คลิปมันสิเด้งมาให้พี่ออฟใส่รายได้ บัดได้รายได้แล้วจังมาหาผมกันเฮ็ดบ่ได้นะมาผมสิใส่ให้ แล้วก็ไปถ่ายตำหนักปู่ใครมาตำหนักปู่ถ่ายตำหนักปู่ลงนี่วิวสูง <laughs> ถ่ายอาจารย์นอตตี้นี่วิวจะสูงนะครับ เดี๋ยวบอกแห้งเขาสิ รีบอีก <laughs> สายตาที่แนมมา ลองเพลงเล่นบานนี่คอย จึงเกิดขึ้นนะ <laughs> อ่ะให้แคปให้แคป1 2 3ขอบคุณครับนะครับนั่นแหละที่อาจารย์ให้ไปนะครับเฮ้ย โทษโทษหยอกเล่นยังไม่ให้แคปอ่ะแคปแคปแคป ปกติข่อยให้ห้องวีพี่เด้ข่อยให้ซุ่มเจ้าซื้อข่อยเห็นซุ่มเจ้าเบิ่งข่อย ย่านเป็นลมหลุ่นค่ะเก็บข้อครับตอนนี้พี่รักคณะผมเจ็บข้อไหล มันเด้อมันสิอั้นผมเด้อเจ้ามือมันมาจอบเบิ่งอยู่เนี่ยถ้าเบิ่งโลดมันอั้นแทงงวดนี่อั้นโลด อ่ะบ่ค้านก็อั้นโลด เป็นฤาษีดวงเด้ออั้นนะครับนะ คือผมนี่แหละ <laughs> ห้าขวดสิ้นเลย เอา แคปแล้วเนาะ59นั่นล่ะ569นะ56 59 69 58จำนี่ล่ะ30ก็อาจสิมาอีกก็ได้ในคันหมู่เจ้าคิดว่าบ่มา30อีกนี่เป็นจังไดแต่อย่าลืมวันเกิดอาจารย์20กรกฎาคมเดือน7พ.ศ. 2536นะครับ อายุ30ปีนะ มันออกเล่าเหรอได้มือนี่มาขอนแก่นกับแวะมาหาพี่แน่พี่เลี้ยงต้มตำก็ย่างปลาเผาได้ครับ